ทุ่มเงิน แปด หลักโมทั้งตัวเต่งตึงเหมือนสาว ยี่สิบ ชีวิตหรูแม่ลี ศริญญา ขายเครื่องสำอางจนรวยพันล้าน วัย ห้าสิบแปด ยังเดินสายปาร์ตี้ ชีวิตดีกว่าเดิมได้ลูกเขยเป็นเศรษฐี เรียกว่าขึ้นแท่นเป็นคู่แม่ลูกสุดแซ่บขวัญใจโซเชียลไปแล้ว สำหรับคุณแม่ลี ศริญญา สิทธาไชย และแก้มบุ๋มปรียาดา ล่าสุดมาเปิดใจในรายการกว่าจะมีวันนี้แม่ผ่านอะไรมามาก และสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวอย่างมาก หลีกทางให้คุณแม่ยุคใหม่ที่ไม่มีช่องว่างความห่างของเจเนเรชั่น กับดอกเตอร์ศริญญา สิทธาไชย หรือคุณแม่ลี สาวฮอตดาวติ๊กต็อกแห่งปี ถึงแม่จะอายุเลขห้าแล้ว แต่กาลเวลาก็ทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ แม่แค่อยากเป็นแบบอย่าง ถ้าเรารู้ว่ามีคลื่นลูกใหม่มา แม่ก็ต้องพัฒนา อยากให้เหล่าคุณแม่อายุวัย ห้าสิบ อัพได้กล้าลุกขึ้นมาสวย มั่นใจในตัวเอง ที่เห็นแม่เที่ยวบ่อยเดินสายปาร์ตี้ เพราะว่าแม่คลายเครียด แม่ไม่ดิ้งเลยนะ แค่อยากใช้ชีวิตแบบที่เราไม่เคยได้มาก่อน พอแม่แต่งงานไว เลยทำให้ตอนนั้นไม่มีโอกาส พอวันนี้ลูกๆดูแลตัวเองได้กันหมดแล้ว แม่ก็ขอสนุกในแบบที่กล้าเป็นตัวเอง ล่าสุดเลยออกเป็นซิงเกิลใหม่มาค่ะ ผู้หญิงสายเปย์ เรากลัวเรื่องการร้องเพลง เลยอยากเอาชนะใจตัวเอง ความสุขแม่คือได้ดูแลร่างกาย ที่สำคัญคือเรื่องเวลา แม่แบ่งทุกวินาทีที่เหลืออยู่ใช้ทำในสิ่งที่แม่รัก หรืออะไรที่เรายังไม่เคยทำ ไม่รับผิดชอบอะไรแล้ว พอแม่สร้างไว้หมดแล้ว ตอนนี้แม่ไม่ขอเงินใคร เหมือนเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใช้ชีวิตให้คุ้ม ลูกเป็นดาราแล้ว ให้ไปขอตังค์ลูกเหรอ ลูกเขาเหนื่อยทำงานกว่าจะหามา เห็นแบบนี้แม่ก็ดีกรีจบด็อกเตอร์มาสี่ใบนะคะ การเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้ดูว่าลูกเรามีคนที่ผลิตเขามาเป็นแบบไหน แก้มอยากเป็นดาราตั้งแต่เด็ก แม่ก็พาลูกเราไปแคสหนึ่งร้อยครั้งไม่ได้หนึ่งร้อยครั้ง แต่วันหนึ่งเราก็สามารถส่งเขาจนเป็นนางร้ายป้ายแดงได้ และอีกเรื่องที่หลายคนต้องยกให้คุณแม่เป็นไอดอลในวัย ห้าสิบแปด คุณแม่ลี ศริญญา ยังหุ่นเป๊ะไม่เปลี่ยน มาจากการดูแลเอาใจใส่รูปร่าง และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง พร้อมเผยถึงเรื่องหลานไว้ว่า ทุกคนคิดว่าการมีความรักต้องมีลูก ทุกอย่างมันต้องพร้อม มันคือภาระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต